ส่งไปให้บริษัทบัคบริษัทบัคดีใจน้ำตาไหลเลยโอ้ว้าวเอาทำไมเขาดีใจกูลูกค้าซื้อไปใช้เขาไม่ได้ซื้อไปดมโอ้ขอบคุณมากบริษัทบัคขอบคุณมากเลยที่คุณซื้อสินค้าเราไปใช้ บริษัทต้นทางเขาจะเป็นแบบนี้แต่คนไทยซื้อไปดูซื้อไปดมซื้อไปส่อง ดูลายน้ำดูเนื้อว่าน บริษัทจะไม่ชอบเพราะเขาออกแบบมาให้คุณเอาไปใช้ เหมือนที่ผมเห็นลูกค้าที่ร้านประจำเลยอ่ะมาซื้อของที่ร้านอ่ะฝรั่งมันซื้อสไปเดอร์โก้ 5,000 6,000 you ฝากทิ้งกล่องด้วยเอาไม่เอาเหรอมึง ฝากทิ้งด้วยไปแล้ว thank you ไปแล้ว ฝรั่งไม่เอากล่องฝากทิ้งด้วยก็วัฒนธรรมก็เป็นแบบนั้นอ่ะเขาหาซื้อของได้พวกนี้ในวอลมาร์ทอ่ะแต่บ้านเราอ่ะด้วยเรื่องของค่าของเงิน มูลค่าของเงินการหาได้ของเงินมันเลยกลายเป็นของสะสมในบ้านเราไง เท่านั้นเองเลยเห็นไหม แล้วเวลาฝรั่งมากินข้าวที่บ้านเราโอ้มันถูกจังเลยวะใช่ไงกินข้าวบ้านเรา$2อิ่มจุกเลยนะ พี่ไทยนั่งส่องแว่นหาตำหนิหาจะเจอคุณ หาจะเจอ จริงหายังไงก็เจอใจไบแอดไปแล้วไง เพราะเมื่อไหร่ที่หาคุณกำลังหาสิ่งที่คุณหาอยู่คุณจะเจอ เดี๋ยวคุณก็เจอเจอแล้วมันทุกข์ไหมล่ะ ถ้าเจอแล้วมันทุกข์คุณอย่าหาเลยยังไงก็มีตำหนิเพราะมันเป็นตำหนิในฝั่งของการผลิตอะยังไงก็มี คุณไลฟ์วัน กล่องหายราคาหายไปครึ่งหนึ่ง ฝรั่งมันไม่สนไงแต่ถ้าคนไทยไม่ได้ต้องเก็บยันถุงยันแพ็คต้องเก็บมันจำเป็นต้องใช้มันเหมือนคุณซื้อรถมือสองอ่ะมันมีซื้อมือสองจอดอยู่ไอ้เหี้ยล้อแม็กล้อเดิมไปไหนวะ เปลี่ยนเป็นล้อแต่งเราก็ไม่อยากได้ใช่ป่ะ เราอยากได้รถเดิมมากกว่าไงมันเลยมีธุรกิจทำกลับไงทำเดิมไงคือซื้อรถมาไปซื้อรถมือสองมาเงี้ยไป turn มาปุ๊บอ้าวเฮียเขาเอาไปโหลดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กก็จะมีรถที่เขาจะมีร้านที่เขาขายล้อรุ่น เดียวกับรถรุ่นนั้นน่ะแล้วก็ขายโช้ครุ่นเดียวกันเพื่อทำให้รถมันกลับมาเดิมอ่ะ ท่อก็เปลี่ยนกลับเดิมอ่ะ ธุรกิจทำกลับเดิมมันมีนะแล้วก็เอารถไปจอดขายที่อู่แหมสวยจังเลย เขาไปทำกลับเดิมมาแล้วไงมันเรียกราคาได้มากกว่าด้วยนะมันคุ้มจากการลงทุนอะไรเงี้ยกลุ่มมีดก็แต่มีดตลาดมันไม่กว้างไงนะอะไหล่มันไม่ได้มีเยอะเหมือนอะไหล่รถยนต์นะครับแต่ตามหลักการแล้วอะถ้าคุณอยากจะขายมีดมือสองให้ได้ราคาดีคุณต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เลยและจำให้ได้ด้วยว่าไปซื้อมาจากที่ไหนเพราะมันมีมูลค่าด้วยนะเขาจะถามว่าเฮ้ยมีดคุณน่ะไปซื้อมาจากร้านไหนอะถ้ามันเป็นร้านที่ well-known ร้านที่เขารู้จักอะมันจะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้คุณด้วยนะ เพราะเขาจะเอาไปบอกต่อว่ามีดเล่มนี้มาจากร้านนี้นะมันจะเป็น story ต่อหลังของมีดทันที มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้น